ค่ะ ค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในช่วงของการฝึก เบี่ยงเบนความสนใจมาอยู่จุดเดียวคือเสียงเพลงโดยการใช้ shake shake เนี่ยนะคะให้เกิดจังหวะที่คงที่ตลอดนะคะอาจารย์ไม่ไปไหนนะคะอยู่กับเสียงเพลงแล้วไปเรื่อยๆนะคะ ดีค่ะ ค่ะจะเงยหน้ามองไกลๆนะคะเงยหน้ามองไกลแล้วก็เขย่าไปหูฟังเพลงไปค่ะไม่คิดเรื่องอื่นนะคะฟังแต่เสียงเพลงแล้วก็ทำให้ทำให้เสียงของเราที่เขย่าเนี่ย
อาจารย์ด้านหลังอาจารย์
ต่อเนื่องและเท่ากันตลอด
อาจารย์ด้านหลังอาจารย์ด้านหลัง
นั่นก็จะทำการสะกดจิตทำให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลายได้ค่ะนี่คือเทคนิค ลองดูนะคะ ค่ะอาจารย์เขย่ายังไงก็ได้แต่ให้แต่ให้ตัวเองอะค่ะรู้สึกตัวและไปเท่าๆกันนะคะ
วันที่เธอกับฉัน
ค่ะอ่าน้ำหนักเท่าเดิมแล้วค่ะอาจารย์ขา มีความหมายค่ะ shake shake เนี่ยมีค่ามากเลยค่ะ น้ำหนักเท่าเดิมจังหวะไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะ เงยหน้ามองไกลเลยค่ะ ไม่หลับตานะคะเงยหน้ามองมองเรื่องจริงค่ะมองกับสิ่งจริงๆที่เกิดปรากฏตรงหน้าและสติอยู่กับตัวไปเรื่อยๆค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังใช้เสียงเพลง ฝึกสติค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะเอาแล้วค่ะทั้งห้องเข้ากันแล้วค่ะทั้งห้องไปได้แล้วค่ะจังหวะเดียวกันแล้วค่ะ โอ้เพราะมากเลยค่ะ
เดี่ยวอยู่เสมอ ที่เธ กับใจ รัก ที่เราสอง รักที่แสนหวาน
ดีมากเลยค่ะ
รักที่แสนหวาน
งามมากเลย
รักฉันนั้นเพื่อเธอ รักที่แสนหวาน รักฉันนั้นเพื่อเธอ
พริ้วเลยเนาะ งดงามมากเลยค่ะ นะคะอาจารย์ แตะเพื่อน เอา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 งี้ก่อนอาจารย์ดูตรงนี้ก่อนนะคะกราบขออภัยค่ะอาจารย์ค่ะเอาใหม่ค่ะเอาเอามือลงก่อนนะคะ มือของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ ใช้บรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ เราจะมีพลังนะคะความร้อนออกมาจากมือของเรา เอามือของเราวางไปบนตัวเพื่อนอย่างนี้เบาๆนะคะ วางด้วยใจที่ใจที่ผ่องแผ้วอยากให้เพื่อนมีความสุขเบาๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ วางเบาๆที่ไหล่เพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ สามวินาที ไม่คิดอะไรได้ไหม โอ้ ดูสิคะอาจารย์คะ มือวางลงไป สามวินาทีนับหนึ่ง หมายถึงระยะของมันที่วางเนี่ย ใช้ประมาณ สามวินาที สามวินาทีนั้นอยู่กับคนนั้นนะไม่ไปไหนอะ ได้ไหม ยากค่ะ พอวางลงไปปั๊บมันก็คิดอะไรแล้วค่ะ อาจารย์ต้องลองดูค่ะ ตอนนี้ให้คนหนึ่งนะคะ นิ่งค่ะ คนหนึ่งนิ่ง ไม่ต้องอะไรเลยอยู่เฉยๆ อีกคนนึงที่นั่งข้างๆ เอามือวางลงไป ไม่คิดอะไรเลยทำได้ไหม แล้วเดี๋ยวสลับกัน อาจารย์ลองดูสิคะ ไหนลองดูก่อนค่ะ ตัวนี้ค่ะ แตะลงไป เป็นตัวยาตัวหนึ่ง การสัมผัสบำบัดนะคะ คู่กับเสียงเพลงอะค่ะ แตะลงไป อาจารย์ไปไปร้านนวดสปานะคะ อาจารย์เข้าร้านสปา มันต้องมีเพลงด้วยถูกไหม ถ้าเข้าร้านสปาไม่มีเพลงเลยวังเวง แล้วเขานวดอาจารย์จะรู้สึกยังไงคะ วังเวง เงียบสงบ มันก็ต้องมีเพลงประกอบใช่ไหมคะ และมีเลยค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในช่วงของการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ด้วยเสียงเพลง ด้วยเสียงที่ใช้ในการบำบัด และด้วยเสียงสวดมนต์ ขอให้ท่านอยู่ที่ในท่านั่งให้สบาย